สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่าน ผมบาสจาก IBEX Traders ในสัปดาห์นี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของปัจจัยต่างๆเนาะที่เราจะใช้ในการวิเคราะห์หลักทรัพย์เนาะหรือหรือวิเคราะห์หุ้นสักตัวหนึ่งว่าเนี่ยถ้าเราจะวิเคราะห์หุ้นน่าสนใจสักตัวหนึ่งมีปัจจัยอะไรบ้างที่เราควรจะพิจารณาเนาะประกอบการตัดสินใจก่อนเข้าลงทุนในหุ้นตัวนั้น ซึ่งผมจะมี disclaimer ไว้ตรงนี้เลยนะครับว่าสิ่งที่ผมจะสอนต่อไปนี้เป็นเพียงหลักการและเหตุผลว่าทำไมเราถึงควรจะนำปัจจัยนั้นเข้ามาประกอบการวิเคราะห์ ผมจะไม่ได้มานั่งเจาะลึกขนาดว่าดูว่าเฮ้ยเราต้องดูปัจจัยนี้นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ดูขั้นตอนนี้ step by step หนึ่ง สอง สาม สี่ เพราะว่าอันนั้นนะครับมันจะอยู่ในคอร์สของผมเนาะถ้าผมเอามาสอนตรงนี้มันจะเป็นการไม่แฟร์สำหรับคนที่ซื้อคอร์สของผมเนาะแล้วก็ถ้าผมจะเอาทั้งหมดมายัดลงในวิดีโอ YouTube เนี่ยมันจะยาวมากเลยนะซึ่งผมว่ามันไม่ค่อยจะ work สักเท่าไหร่เนาะคราวนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ปัจจัยที่หนึ่งครับถ้าเราสนใจหุ้นหรือหลักทรัพย์สักตัวเนี่ยเราควรจะดูอะไร ผมจะบอกเลยนะว่าเราควรจะดูครับ price action หรือพฤติกรรมราคาของเขา นักลงทุนทุกท่านก็ต้องคิดขึ้นมาทันทีว่าบาสอันนี้ทุกคนเขาก็รู้อยู่แล้วไหมว่าต้องใช้ price action ในการวิเคราะห์ ผมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าถ้าเราจับหลักไม่แม่นเนี่ยว่าเราจะดูเฉพาะราคาเท่านั้นก่อนตัดสินใจลงทุน มันจะมีโอกาสสูงมากเลยครับที่หลังจากที่เราเข้ามาใน trading community หรือว่าเข้ามาในโลกของการลงทุนแล้วเนี่ย เราจะไปหลงกับพวก indicator ต่างๆครับที่เขาคิดค้นขึ้นมาบอกว่าเนี่ยสามารถจับจังหวะราคาเข้าซื้อได้อย่างถูกต้องจับจับจังหวะราคาขายได้อย่างถูกต้องเท่านี้blah blah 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 จนสุดท้ายครับเรา off course ไป เราหลงไปกับ indicator ต่างๆ จนเราลืมไปว่าในความเป็นจริงแล้ว เราควรจะวิเคราะห์ price action หรือพฤติกรรมราคาเป็นหลักเนาะโดยให้ indicator เป็นเพียงเครื่องมือในการช่วยเรา ซึ่งผมจะอธิบายอย่างนี้นะครับว่าทำไมเราถึงควรจะใช้ price action แต่ไม่ควรจะใช้ indicator เป็นหลักในการตัดสินใจหลักของเรา เดี๋ยวผมจะเขียนอย่างนี้นะ indicator ผมเปลี่ยนสีแล้วกันนะ จะได้เห็นชัดๆนะครับโอ้เขียวเกินไปนะไม่เห็น โอเค สาเหตุที่เราควรจะใช้ price action เป็นจุดตัดสินใจหลักในการลงทุนแต่ละครั้งนะครับ เพราะว่าราคาหรือพฤติกรรมราคาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้กับตลาดมากที่สุดเนาะ ผมพูดอย่างนี้หมายความว่าอะไรหมายความว่ากว่าที่เราจะเห็นเป็นการเคลื่อนที่ในแท่งเทียนอย่างนี้ได้นะครับ ไอสิ่งเนี้ยทั้งหมดเนี่ยเราจะเรียกว่า price action พฤติกรรมการเคลื่อนที่ในราคาเนาะ เราต้องดูตรงนี้เป็นหลักไม่ใช่ไปตัดสินใจผ่าน indicator เพราะว่าพฤติกรรมราคาเป็นสิ่งที่ใกล้ตลาดมากที่สุด การเคลื่อนที่ของแท่งเทียนแบบนี้ มันเกิดจากการที่นักลงทุนในตลาด ไม่ว่าจะเป็นคนที่อยากซื้อ หรือคนที่อยากขายทำการซื้อขายกันจนเกิดเป็นอุปสงค์อุปทานซัดกันไปซัดกันมาทั้งฝั่ง bid และฝั่ง offer นะถ้า นักลงทุนทุกท่านเนี่ยอยู่ในตลาดมาสักพักจะเริ่มอ่าน bid offer ชำนาญนะครับ ฝั่ง bid จะอยู่ฝั่งซ้ายเนาะ ฝั่ง offer จะอยู่ฝั่งขวา ผมเขียนเป็นอย่างนี้นะ ผม bid นี่ offer เดี๋ยวผมปิดอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับอ่ะ ถ้า มีคนต้องการจะซื้อ จะมีการเคาะขวา ถูกไหมครับ เพื่อไล่ราคาขึ้นไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ เราจะเห็นเป็นการเคลื่อนที่ขึ้นเขียวแบบนี้ เห็นไหม แท่งเทียนแบบนี้ หมายความว่ามีการซื้อจนราคาเคลื่อนที่ขึ้นไป คราวนี้ถ้ามีคนอยากขายจะเป็นยังไงครับ อ่า ใช่ มันจะกลับกันเนาะเขาจะโยนซ้าย โยนซ้าย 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 จนทำไมครับ จนมันเกิดเป็นแท่งเทียนแดงยาวแบบนี้ แปลว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ย เป็นผลลัพธ์จากอุปสงค์อุปทานของตลาดแล้ว ถ้าเราตัดสินใจบนพฤติกรรมแท่งเทียน เราจะตัดสินใจบน direct information ของตลาดหรือ primary information ของตลาดเนอะ ข้อมูลชุดแรกที่เขา เขาอะไรนะ ข้อมูลชุดแรกที่ตลาดเขามอบให้เราในการตัดสินใจ มันคือพฤติกรรมของราคา การตัดสินใจบนนี้จะทำให้เราตัดสินใจบนข้อมูลที่เร็วที่สุด ผมย้ำคำนี้นะว่าเร็วที่สุด ต่างกับ indicator หมายความว่าไงครับ หมายความว่า indicator เนี่ย มันเกิดจากอะไรครับ กว่ามันจะมาเป็น indicator ได้เนี่ย indicator มันคือการเอาข้อมูลสักชุดหนึ่ง มา run ผ่านสูตร แล้วได้ออกมาเป็นค่าค่าหนึ่ง หมายความว่า indicator มันเกิดจากการที่เขาอะไรครับ เอาราคามาคำนวณก่อน ถูกไหมจนได้เป็น indicator ตัวหนึ่งออกมา แล้วเราค่อยมาตัดสินใจผ่าน indicator ชุดนี้อีกทีหนึ่ง มันเลยจะเป็นการทำงาน สอง ต่อ ข้อมูลที่เราเห็นจะเป็นข้อมูลที่เกิดจากการกรอง สอง ชั้น มันจะช้ากว่าข้อมูลปกติ หนึ่ง ชั้นตรงๆแบบนี้เสมอ ผมทำเป็นอย่างนี้นะทำเป็นรูปหยึกหยักไว้ จะได้เห็นว่าต่าง เห็นไหมอันเนี้ยมันเร็วกว่า เพราะเราตัดสินใจบนราคาเลย แต่ถ้าเราตัดสินใจบน indicator เราต้องรอสัญญาณจาก indicator อีกทีหนึ่ง ซึ่ง indicator เนี่ยมันเอาราคาไปคำนวณเนาะ มันจะเป็นการทำงานสองทอดแบบนี้ ข้อมูลที่ได้มันจะช้ากว่า อันนี้คือ ข้อเสียของการใช้ indicator ข้อแรก ซึ่งผมจะเอาให้ดูนะ ว่าทำไมผมถึงพูดแบบนั้น เอาละครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะเปิด indicator ง่ายๆตัวหนึ่งขึ้นมาเนาะ ซึ่งเป็น indicator ทั่วไปที่นักลงทุนส่วนมากในตลาดใช้กันนะ พวก อี เอ็ม เอ เนาะ เนี่ยผมจะทำ อี เอ็ม เอ ไว้สองเส้นเนาะ อี เอ็ม เอ สี เขียว อี เอ็ม เอ ยี่สิบ อี เอ็ม เอ สีแดง อี เอ็ม เอ ห้าสิบ เนาะ เป็นระบบง่ายๆที่นักลงทุนส่วนใหญ่ใช้กันในตลาดเนาะ เราจะเห็นได้นะครับว่าเนี่ยถ้าเรามาดูนะ ถ้าเราใช้เป็นระบบง่ายๆอย่าง อี เอ็ม เอ ตัดขึ้นนะ เห็นตรงนี้ไหมจุดที่ตัดขึ้น จุดที่ราคามันตัดขึ้นจริงๆอะครับ มันคือตรงนี้เนาะ เดี๋ยวผมขยายเข้ามาให้ดู มันคือแท่งเทียนแท่งเนี่ย แท่งนี้ ประมาณแท่งนี้ การที่เราเข้าบนแท่งนี้มันจะต่างกับการที่เราเข้าบนราคาก่อน ถ้าเราเข้าบนราคาก่อน เราสามารถเข้าตั้งแต่บริเวณด้านล่างได้เลยเห็นไหมครับ แต่ถ้าเรามา เข้าบริเวณด้านบนโดยอาศัยการตัดกันของ indicator เนี่ย เราอาจจะเข้าแท่งนี้ ตอนราคาแท่งปิด หรือไม่ก็เข้าแท่งนี้ตอนราคาแท่งปิด ซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับ ถ้าเราใช้ indicator เราต้องรอให้ราคามันปิด สูตรคำนวณจนครบจบก่อนเราค่อยเข้าเนาะไม่ใช่แท่งมันยังวิ่งอยู่แล้วเราไปเล่นบน indicator อย่างนั้นนี่เป็นอาการเขาเรียกนะ เป็นการใช้ indicator ที่ผิดแบบสาหัสมากๆเลยนะครับ แต่ถ้าเราใช้ราคาเห็นป่ะ เราเห็นแท่งเทียนเราเห็นแท่งเทียนอย่างเงี้ยวิ่งขึ้นมาปุ๊บยืนได้ เราสามารถเข้าได้ตั้งแต่ด้านล่างตรงนี้เลย เนี่ยเดี๋ยวผม เห็นไหมแท่งเทียนเขียวผ่าขึ้นมาล้างแดงหมด ยืน เราสามารถเริ่มเข้า position ตรงนี้ได้เลย ต่างกับการที่เราไปเข้าตรงนี้หรือ ตรงนี้ อันเนี้ยเห็นไหมมันช้ากว่ากันเยอะเลยนะ gap ในราคาตรงนี้ครับ ถือว่าเยอะนะ สมมติผมเข้าราคาปิดแท่งนี้ ราคายืนได้ แล้วผม เข้าอันนี้ เพราะอันเนี้ยมันยังตัดกันนิดๆผมยังไม่ชัวร์ผมไปเข้าอันนี้ ถูกไหมเนี่ยเราจะเห็นได้เลยนะว่าราคาเข้าเราอะหายไปเท่าไหร่ครับ หายไป หกเปอร์เซ็นต์แล้วลองคิดดูครับว่าถ้าเป็นอย่างนี้กับหุ้นทุกๆตัว ผลตอบแทนเราจะหายไปขนาดไหน อันนี้เป็นตัวอย่างที่หนึ่งเดี๋ยวผมไปให้ดูอีกตัวอย่างหนึ่ง หุ้นตัวนี้ผมก็มีเข้าลงทุนมาในช่วงก่อนนะ อี ที อาร์ เอ็น เนี่ย สมมติเราไม่เห็นทางขวาเนาะเราไม่เห็นทางขวานะครับ เวลาเราจะวิเคราะห์เราจะไม่มองทางขวาเนาะ สมมติผมมองว่าเนี่ยยกขึ้นมาหุ้นเขายกขึ้นมาปุ๊บถูกไหม กอง กำลังจะไปครับกำลังจะ resume up trend หรือว่ากำลังจะขึ้นเป็น up trend ต่อ ถ้าผมอ่านแค่ราคาเนาะผมเห็นเฮ้ยยกขึ้นมาปุ๊บ ทำ high เอ้ยทำ higher low ปุ๊บเห็นไหมราคามันบี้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 ผม ซื้อได้เรื่อยๆตรงนี้เลยนะ แต่ถ้าผมรอ indicator จะเป็นยังไงครับ indicator ตัดขึ้นจริงๆตรงไหน ตรงนี้ ที่ราคาปิดของแท่งเทียนเขียว แท่งนี้ แปลว่า ราคาเข้าที่ถ้าผมดูแค่ราคากับดู indicator มันต่างกันขนาดนี้เลยนะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม อันนี้แหละครับ มันเป็นข้อเสียของการที่เราใช้ indicator ผมไม่ได้พูดนะครับว่า indicator มันไม่มีประโยชน์ มันมีประโยชน์ในลักษในรูปแบบของมันเนาะ มันช่วยนำสายตาให้เราได้เช่นสมมติ ผมเปิดหุ้นตัวนี้ขึ้นมา ผมเห็นเส้น ยี่สิบ อยู่บนเส้น ห้าสิบ ผมรู้แค่นี้ปุ๊บ อ่ะ อยู่ใน uptrend แต่ไม่ใช่ว่าเราไปตัดสินใจบน indicator เราควรจะดูบนราคาเป็นหลักเนาะ อันนี้คือเหตุผลที่หนึ่งนะครับ มันช้า เหตุผลที่สองคือ ผมถามจริงครับ ถ้าดูอย่างหุ้นสหรัฐอเมริกาที่ผมอยู่ในตลาดปัจจุบันเนาะ มีหุ้นเป็นหมื่นตัว หุ้นที่มีลักษณะ อี เอ็ม เอ สองเส้นนี้ตัดกันอะวันหนึ่งมีกี่ตัว ผมพนันได้เลยไม่ต่ำกว่าพัน แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราต้องต้องดูตรงไหนอะสมมติเป็นหมื่นถูกไหมวันหนึ่งอาจจะมี indicator ตัวนี้ตัดขึ้นเป็นร้อย เราจะเลือกเราจะเลือกตัวไหนล่ะครับ ตัวไหนดีที่สุด ถ้าเราไม่ได้วิเคราะห์โครงสร้างราคาไม่ได้ไม่ได้วิเคราะห์พฤติกรรมราคาจริงๆเราไม่มีทางรู้เลยว่าตัวไหนเป็นตัวที่เราควรจะเอาเงินที่มีค่าของเราไปยัดใส่เงินลงทุนเอาไว้ อันนี้คือข้อที่สอง มันไม่สามารถโฟกัสเฉพาะเจาะจงวิเคราะห์เจาะลึกได้ อันนั้นคือข้อเสียของ indicator เนาะคราวนี้พอเวลาเราวิเคราะห์ผมก็เลยจะแนะนำว่าให้เราวิเคราะห์จากพฤติกรรมของราคาเป็นสำคัญ ให้เราอ่านลักษณะของแท่งเทียนว่าแท่งเทียนมันทำอะไร เช่น เราดูพฤติกรรมแท่งเทียน แท่งเทียนปิดแบบไหน ถูกไหมครับ เนี่ยแท่งเทียนเคลื่อนที่มาแล้วทำ high ทำ low แบบไหน ดู structure ของราคา อันนี้เป็นวิธีในการวิเคราะห์ราคาที่ถูกต้องเนาะสำหรับเพื่อนๆที่พี่หรือว่านักลงทุนที่อยู่ในคอร์สเนี่ยสามารถเข้าไปดูตรงส่วน basic ด้านหน้าได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Advanced หรือว่าจะเป็นตัว Intermediate เนาะผมได้มีสอนไว้อย่างละเอียดแล้วนะ แต่ยังไงเนี่ยสำหรับตัววิดีโอ YouTube ด้านนอกเนี่ยผมจะสอนเป็นอะไรนะ เป็น logic คร่าวๆไว้นะครับ ว่าทำไมเราถึงควรจะดูราคาเนาะโดยที่เขาเรียกนะ โดยที่พุ่งความสนใจไปที่ราคาโดยเฉพาะไม่ใช่ว่าเราไปตัดสินใจผ่าน indicator เนาะอันนี้ก็จะเป็นวิดีโอแรกนะครับในซีรีส์เนาะว่าทำไมเราถึงควรจะวิเคราะห์ราคาเป็นสำคัญเนาะเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือ การที่เราดูราคาเป็นหลักนะครับ มันทำให้เราอ่านจิตวิทยาในการลงทุนได้ดีกว่าเนาะเช่นสมมติเราบอกว่าเอ่ออ่านี่ สมมตินะ มีคนมีคนเทลงมา อ่านตามผมนะขยายก่อน เห็นแท่งแท่งเทียนแดงแท่งยาวแท่งนี้ไหมครับ ถ้าเราดูผ่าน indicator ผมปิดราคานะ ไม่เห็นอะไรเลย มันก็แค่ indicator สองเส้น แต่ถ้าเราวิเคราะห์ผ่านราคาเราจะเห็นพฤติกรรมอะไรประหลาดๆของหุ้นตัวนี้ อันนี้ผมแถมให้เนาะ การที่ราคามันไถกวาดลงมาแบบเนี้ย แล้วปิดบริเวณกลางแท่งเกินครึ่งหนึ่งขึ้นไปด้วยซ้ำเนี่ย แปลว่ามันเป็นการเขย่า เพื่อทำให้คนเขา cut กลัวแล้วดึงซื้อคืน ไอ้ส่วนหางตรงเนี้ยมันเป็นการซื้อคืนล้วนๆ แล้วพอราคามันลงมาเห็นไหมครับ เราจะเห็นว่าราคามันบี้มากเลย เหมือนที่ผมสอนตอนไลฟ์วิเคราะห์ Wyckoff ตอนช่วงก่อนเนาะเห็นปะราคามันไม่บี้ติดๆกัน แล้วเดี๋ยวจะมีปัจจัยอื่นๆนะ เดี๋ยวผมจะเอามาสอนในสัปดาห์ถัดๆไปเนาะเนี่ย ยิ่งดูกับ volume อะไรพวกนี้ด้วยแล้วนะ เราจะรู้ได้เลยนะว่าหุ้นตัวนี้มันมีการเก็บของอยู่ การที่เราวิเคราะห์ราคาเราเห็นพฤติกรรมราคาแบบนี้ มันต่างกับพฤติกรรมราคาแบบนี้โดยสิ้นเชิง ต่างกับพฤติกรรมราคาแบบนี้ มันทำให้เรารู้ว่า เจ้าหรือว่ารายใหญ่เขากำลังทำอะไรอยู่ในตลาดทำให้เราสามารถไหวตัวทันเข้าลงทุนก่อนหรือขายก่อนได้อย่าง เขาเรียกนะ ได้อย่างทันท่วงทีได้เนาะโอเค อันนี้เป็นวิดีโอแรกในซีรีส์นะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ย เดี๋ยวติดตามรับชมวิดีโอถัดๆไปได้เลย เดี๋ยวผมจะมีปัจจัยอื่นๆที่เราจะเอามาใช้ในการวิเคราะห์ หุ้นหรือหรือวิเคราะห์หลักทรัพย์กันด้วยเนาะแล้วแล้วเดี๋ยวไว้รับชมกันในสัปดาห์ถัดๆไปครับสำหรับสัปดาห์นี้ขอบคุณครับ ถ้ามี หุ้นตัวไหนอยากให้ผมเอามาช่วยวิเคราะห์ให้ดูเนี่ยหรือว่ามีคอมเมนต์อะไรนะมี ตรงไหนสงสัยเนี่ยสามารถ คอมเมนต์ถามผมด้านล่างได้เลยเนาะเดี๋ยวผมจะมาตอบให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ไงก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับและอย่าลืมติดตามในสัปดาห์ถัดๆไปเนาะเดี๋ยวผมจะมีปัจจัยอื่นๆที่เราจะเอามาวิเคราะห์หุ้นเนี่ยเอามาฝากกัน สำหรับสัปดาห์นี้ขอบคุณครับ